สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้ขอเริ่มที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาฝังตะกรุดสองดอกนะคะ ปิดตาหลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ นี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อ เหมือนพระกิ่งเนาะหน้าตา เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์เหล็กนะคะ วัดหนองทราย โรงยาสีแดงด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เหรียญนี้เป็นบล็อกแกะมือนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะมีรอยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ องค์นี้ใส่กรอบไว้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสีออกแดงๆแบบนี้เลย มีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่ เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้ เนื้อผิวแบบว่าเหมือนเนื้อเก่าๆนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ หลวงปู่ทวด เสมา รายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ หน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นี่เป็นรายการที่สิบ เนื้อผิวสวยๆนะคะ ลายนิ้วมือคมชัดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อผงแบบสีขาวๆนะคะ องค์นี้นี่หน้าตาแบบนี้เลย เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นซุ้มกอขนม เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมเปี๊ยะเหรอคะ เป็นพระซุ้มกอไม่ตัดปีกนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญเสมาปีสองห้าสามเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการที่สิบ หกนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวแตกลายงานะคะ เป็นเนื้อเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่หน้าตายิ้มสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังจะมีปั๊มตานะคะ เป็นสมเด็จทรงห้าเหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลย รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญสยามรัฐหนึ่งบาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ นี่จุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เอาเล็กๆ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหัวใจจะกรอบนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ นี่ก็จะมีคราบ รักสีดำนะคะ มีรอยปิดทองนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เป็นตัวอะไรนะ เสือเหรอ เป็นเหมือนพวกเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เดี๋ยวนะ นี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มีมาสององค์ เดี๋ยว อีกองค์นึงนี่นี่ ได้มาเป็นเหมือน ได้มาคู่กันนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพวกเขาแกะนะคะเนี่ย เขาและแกะ แกะลายเป็นรูปอย่างนี้นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่เขียนว่าที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ วันนี้เหมือนมือสั่นๆ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อโตบางกะทิงนะคะ องค์นี้นะคะนี่ ไม่ได้เลี่ยมนี่เนื้อผิวจะเห็นได้ชัดเลยนะพี่นะ เวลาส่องให้ดูให้ชมนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโตบางกะทิงนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่องค์นี้ใต้ฐานก็มีรอยจานนะคะ อันนี้เหมือนลูกค้าจองไว้แล้วก็ลืมไปเลย น่าจะลืมหนูไปแล้วนะ ลูกค้าที่จองหลวงพ่อเดิมองค์นี้ไว้นะคะ นี่เปิดใหม่เลยนะพี่นะ ลืมไม่เป็นไรนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ นี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเต่าหล่อโบราณนะคะ โบราณอีกแล้วเนาะ ก็เนื้อผิวแบบเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ เป็นเขาเรียกว่าหล่อโบราณนะคะ เขานี่ใครไม่รู้นะ เรียกมาแบบนั้นนะคะ นี่หล่อโบราณนะคะพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ นี่ดูเนื้อผิวดูความเก่าของหลังกระดองนะคะ นี่ก็สวยดีนะคะ เป็นเต่า แล้วก็หารูปหล่อก่อน นี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นองค์นี้เลย รูปหล่อโบราณอีกแล้ว เนี่ยดูเนื้อผิวนะคะ เนื้อผิวจะมีความแบบสีเขียวๆแต่หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ ดูเนื้อผิวสวยส่องมองแล้วนี่สวยเลย ได้มาแยกไว้ให้ดูนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านี่เป็นพระทรงเหมือนพระสังฆจายนะคะพี่นี่ เอามืออยู่ตรงสะดือแบบนี้นะคะ สังฆจายสมัยก่อนหน้าตาประมาณนี้เลย นี่ยังแบบไม่มีความลงรายละเอียดแต่เอกลักษณ์ยังเป็นพระสังฆจายอยู่นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์นี้นะ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่รายการที่สามสิบสองนะคะ น่าจะเป็นพวกเหมือนงานไม้นะคะ งานไม้ยิงเลเซอร์นะคะ วัดทรงเสวยนี่ เป็นไอ้ส้มฉุนนะคะ เป็นเหมือนภาพล็อกเก็ตนะคะ อืม แค่กรอบก็เขียวเหนียวซับแล้วพี่สวยๆแบบนี้นะคะ ค่ากรอบก็ราคานี้ไม่ได้แล้วนะ นี่ได้มาหลุดๆเลย ไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่านะคะ ไม่ได้ทราบปีพศนะคะ นี่เป็นไอ้ส้มฉุน วัดทรงเสวยนะคะ รายการที่สามสิบสอง รายการที่ สามสิบสามนะคะ เป็นขุนแผนพายคู่พิมพ์เล็กแขนอ่อนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ตรงนี้ถึงจะมีรอยเหมือน ไม่รู้ว่ารอยเขาอะไรนะ เนี่ย เหมือนทรงเหมือนบิ่นนะคะ แต่ก็ มีความเก่านะ พอบิ่นไปปกตินี่อันนี้เห็นไหม เป็นขุนแผนพายคู่นะคะเนี่ยรูปทรงประมาณนี้เลย รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินมีค่าปิดทอง รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็น เป็นพระ พระ พระสมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกเป็นสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมด้านหลังมีฝังจีวรเป็นมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นสมเด็จปู่เผือกนะคะ นี่สมเด็จปู่เผือกนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนี่เป็นพระรอดไหมคะ เป็นพิมพ์เก่าๆแบบนี้นะคะ เนี่ย เบี้ยวๆยังไงไม่รู้ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ เผื่อพี่ๆชอบเนาะ เนื้อผิวเดี๋ยวส่งให้ดู เนี่ยเนื้อผิวแบบนี้นะคะ หนูก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะ อธิบายตามที่ดูๆเลยนะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อรวยโรงยาสามสีสวยๆเลยนะคะ พื้นสีแดง เป็นรุ่นไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ นี่ตัวหนังสืออักขระคมชัดนะคะ นี่ดู จากการสะท้อน แสงไฟนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระขุนแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังจะมีฝังเป็นพระ ผงสุพรรณนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นนั่งพานชนะมารนะคะ หลวงพ่อคูณปีสามเจ็ดนะคะ อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภวัดบ้านไร่นครราชสีมานะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองเป็นพระ ไพรีพินาศนะคะไพรีพินาศนะคะ นี่เรียมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เก็บห่วงเก็บลายให้สวยๆเลยนะ เป็นพระไพรีพินาศนะคะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระหลวงพ่อกันวัดพญาติปี สองสี่หกเก้า นะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ เป็นเหรียญเสมาเรียมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณอีกแล้วนะคะ อันนี้ผ่านการใช้งานมาหน้าสึกหนู ไม่รู้รูปทรงพระนะคะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ ทรงเหมือนหลวงพ่อเงินก็เหมือนนะคะพี่ องค์นี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบหก เป็นพระ อุ้ย พระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชหน้าตาแบบโบราณมากนะพี่นะ น่าจะเป็นพระพุทธชินราชนะ ดูดิ ดูจากกระหนกแบบข้างที่เขาเป็นซุ้มเนี่ยแบบนี้นะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ นี่ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นเหมือนพระกิ่งนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ แบบนี้เลย รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ อุ๊ย อันนี้ข้ามก่อนนะ เอาองค์นี้ดีกว่า เอาพระ พระ อ่า เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน มันเป็นรอยเยอะไป เอาองค์นี้แล้วกันนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระ อะไรนะ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ อยากให้ได้พระสวยๆไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ อันนี้จะเป็นหล่อโบราณแบบสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีแบบแบบว่ามาจับเข้าเป็นสี่องค์เป็นพระแผงแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังจะมีเป็นเขาเรียกว่าลายไทยลายฉลุมาแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ